วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 วิทยาศาสตร์น่ารู้ วิทยาศาสตร์เป็นการศึกษาหาคำตอบของสิ่งที่สงสัย ซึ่งในการแสวงหาความรู้ และการแก้ไขปัญหาทางด้านวิทยาศาสตร์ จะต้องอาศัยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ และทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ วิธีการทางวิทยาศาสตร์หมายถึง ขั้นตอนการค้นคว้า หรือการแสวงหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์อย่างเป็นระบบ ซึ่งประกอบด้วย 5 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ระบุปัญหา เป็นการตั้งปัญหาหรือตั้งข้อสงสัยที่เกิดขึ้นจากการสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัว การสังเกตควรทำอย่างละเอียดรอบคอบ โดยใช้ประสาทสัมผัสต่างๆเข้ามาช่วยในการสังเกต ขั้นตอนที่ 2 ตั้งสมมติฐาน เป็นการคาดคะเนคำตอบของคำถาม หรือปัญหาที่ต้องการศึกษาไว้ล่วงหน้า โดยอาศัยข้อมูลหรือความรู้เดิม ซึ่งสามารถตรวจสอบได้โดยการสังเกต การสำรวจ หรือการทดลอง ขั้นตอนที่ 3 รวบรวมข้อมูล เป็นการรวบรวมข้อมูลหรือค้นหาคำตอบของปัญหาด้วยวิธีการต่างๆ เช่น สังเกต สำรวจ ทดลอง หรือสร้างแบบจำลองเพื่อให้ได้ข้อมูลแล้วบันทึกผล ขั้นตอนที่ 4 วิเคราะห์ข้อมูล เป็นการนำข้อมูลที่ได้จากการรวบรวมข้อมูลด้วยวิธีการต่างๆ มาแปลความหมายหรืออธิบายความหมายของข้อเท็จจริง เพื่อนำไปสู่การสรุปผล ขั้นตอนที่ 5 สรุปผล เป็นการสรุปผลของข้อมูลที่ได้ศึกษาค้นคว้ามา เพื่อตรวจสอบว่าตรงกับสมมติฐานที่ตั้งไว้ล่วงหน้าหรือไม่ จากนั้นนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน หรือตั้งเป็นกฎเกณฑ์เพื่อใช้ในการศึกษาต่อไป ตัวอย่างการใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ อานนท์และเพื่อนๆเกิดความสงสัยว่า แสงแดดมีความสำคัญต่อพืชหรือไม่ ทุกๆคนจึงได้ออกมาสำรวจพืชต่างๆ ในบริเวณสวนหย่อมของโรงเรียน และร่วมกันใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ค้นหาคำตอบของสิ่งที่สงสัย ดังนี้ ขั้นที่ 1 ระบุปัญหา พืชจะเป็นยังไงถ้าไม่ได้รับแสงแดด ขั้นที่ 2 ตั้งสมมติฐาน ถ้าพืชไม่ได้รับแสงแดด ฉันคิดว่าพืชอาจจะตาย แล้วเราจะตรวจสอบสมมติฐานยังไง เราลองปลูกพืชในที่มีแสงและไม่มีแสง เพื่อตรวจสอบสมมติฐานกันดีไหม ขั้นที่ 3 รวบรวมข้อมูล เราเก็บรวบรวมข้อมูลโดยใช้การทดลอง จากนั้นสังเกตและบันทึกผล ขั้นที่ 4 วิเคราะห์ข้อมูล จากผลการทดลอง พืชที่ได้รับแสงจะมีใบสีเขียวและมีจำนวนใบมากกว่าต้นพืชที่ไม่รับแสง ในหนังสือบอกไว้ว่า สีเขียวของใบพืชช่วยในการสร้างอาหารของพืชได้ ขั้นที่ 5 สรุปผล ต้นพืชจำเป็นต้องได้รับแสงแดด เพื่อสร้างอาหารและเจริญเติบโต ถ้าต้นพืชไม่ได้รับแสง จะมีใบสีเหลืองและสร้างอาหารไม่ได้ ต้นพืชจึงไม่แข็งแรงและไม่เจริญเติบโต ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทักษะสำคัญที่นักวิทยาศาสตร์ใช้ในการค้นคว้าหาความรู้ต่างๆทางวิทยาศาสตร์ คือทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เพราะเป็นทักษะที่ช่วยให้สามารถค้นหาความรู้ต่างๆได้อย่างเป็นระบบ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ หมายถึงความชำนาญและความสามารถในการสืบเสาะ เพื่อค้นหาคำตอบ และการแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ที่นักเรียนต้องเรียนรู้และฝึกฝนให้เกิดความชำนาญสำหรับการเรียนวิทยาศาสตร์ในชั้นเรียนนี้มีดังนี้ 1. ทักษะการวัด เป็นการเลือกใช้เครื่องมือและการใช้เครื่องมือเพื่อวัดหาปริมาณของสิ่งต่างๆออกมาเป็นตัวเลขได้ถูกต้องและเหมาะสมกับสิ่งที่วัด รวมทั้งบอกหรือระบุหน่วยของตัวเลขที่ทำการวัดได้ เช่น กุหลาบต้นนี้สูงเท่าไหร่นะ เราจะใช้เครื่องมืออะไรวัดความสูงล่ะ ใช้ไม้บรรทัดวัดความสูงของต้นกุหลาบ ต้นกุหลาบสูง 30 เซนติเมตร 2. ทักษะการใช้ตัวเลข เป็นการนำค่าที่ได้จากการสังเกต การวัด การทดลอง หรือการสืบค้นจากแหล่งข้อมูลอื่น มาทำให้เกิดค่าใหม่ โดยนับจำนวนหรือนำตัวเลขมาคิดคำนวณ เช่น กุหลาบต้นนี้มีกี่ดอก เราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ใช้วิธีการนับจำนวน ฉันนับดอกกุหลาบได้ทั้งหมด7ดอก ทักษะการตั้งสมมติฐาน คือการคาดคะเนคำตอบของปัญหา หรือสิ่งที่เราสงสัยไว้ล่วงหน้าก่อนทำการทดลอง โดยอาศัยการสังเกต ความรู้เดิม หรือประสบการณ์เดิมเป็นพื้นฐาน ซึ่งสมมติฐานที่ตั้งขึ้นอาจจะถูกหรือผิดก็ได้ ตัวอย่างการระบุปัญหา ถ้าสุนัขไม่ได้กินอาหารหลายวัน เธอคิดว่าจะมีผลต่อร่างกายของสุนัขยังไง ตัวอย่างการตั้งสมมติฐาน ฉันคิดว่าถ้าสุนัขไม่ได้กินอาหารหลายวัน สุนัขจะมีร่างกายที่ผอมลงเหมือนสุนัขที่ฉันเคยเห็นในโรงเรียน 4. ทักษะการทดลอง คือกระบวนการปฏิบัติการเพื่อหาคำตอบจากสมมติฐานที่ตั้งไว้ ซึ่งในการทดลองประกอบด้วยกิจกรรม 3 ขั้นตอน คือ การออกแบบการทดลอง การปฏิบัติการทดลอง และการบันทึกผลการทดลอง โดยมีรายละเอียดดังนี้ การออกแบบการทดลอง คือการวางแผนการทดลองก่อนลงมือปฏิบัติจริง เช่น กำหนดวัสดุอุปกรณ์ กำหนดวิธีการทดลองเป็นต้น ซึ่งการทดลองต้องสัมพันธ์กับสมมติฐานที่ตั้งไว้ ตัวอย่างเช่น การทดลองเรื่อง ศึกษาการลำเลียงน้ำของพืช ระบุปัญหา พืชมีการลำเลียงน้ำอย่างไร สมมติฐาน รากทำหน้าที่ดูดน้ำเพื่อส่งไปยังลำต้น และลำต้นทำหน้าที่ลำเลียงน้ำไปสู่ส่วนต่างๆของพืช การปฏิบัติการทดลอง คือการลงมือปฏิบัติจริงและการใช้อุปกรณ์ได้อย่างถูกต้องตามที่กำหนดไว้ในวิธีการทดลอง ตัวอย่างเช่น ขั้นที่ 1 เทน้ำเปล่าใส่บีกเกอร์ ขั้นที่ 2 หยดสีผสมอาหาร 2-3 หยดและคนให้สีผสมกับน้ำ ขั้นที่ 3 นำขึ้นช่ายใส่บีกเกอร์ตั้งทิ้งไว้กลางแจ้ง 30 นาที ขั้นที่ 4 สังเกตการดูดน้ำสีของรากแล้วบันทึกผล การบันทึกผลการทดลอง คือการจดบันทึกข้อมูลที่ได้จากการทดลอง โดยอาศัยการสังเกต การวัด หรืออื่นๆ ตัวอย่างเช่น เมื่อเวลาผ่านไป 30 นาที มีสีเกิดขึ้นตามส่วนต่างๆของต้นขึ้นฉ่าย 5. ทักษะการกำหนดและควบคุมตัวแปร คือการกำหนดสิ่งที่เราจะทำการสังเกต หรือสิ่งที่มีผลต่อการทดลอง เรียกตัวแปรต้น ตัวแปรตาม และตัวแปรควบคุม ให้สอดคล้องกับสมมติฐาน 1-1 ที่ตั้งไว้ ตัวแปรต้นคือสิ่งที่เป็นสาเหตุและมีผลต่อตัวแปรตาม ตัวแปรตามคือสิ่งที่เป็นผลต่อเนื่องมาจากตัวแปรต้น หรือสิ่งที่เป็นสาเหตุนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไป ตัวแปรควบคุมหมายถึงสิ่งอื่นๆที่ต้องควบคุมให้คงที่ตลอดระยะเวลาการทดลอง เพื่อให้แน่ใจว่าผลการทดลองเกิดจากตัวแปรต้นเท่านั้น ตัวอย่างเช่น ระบุปัญหา ขนาดของรากพืชมีผลต่อการดูดน้ำเข้ามาภายในลำต้นหรือไม่ ตัวแปรต้น คือขนาดของรากพืช ตัวแปรตาม คือระดับน้ำสีที่รากพืชดูดเข้ามาภายในลำต้นพืช ตัวแปรควบคุม คืออุณหภูมิภายนอก และระยะเวลาในการแช่น้ำสีของรากพืช 6. ทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ คือการกำหนดความหมายและขอบเขตของคำหรือข้อความต่างๆที่อยู่ในสมมติฐาน หรืออยู่ในการทดลอง เพื่อให้มีความเข้าใจที่ตรงกัน ซึ่งสามารถสังเกตและวัดได้ ตัวอย่างเช่น การทดลองเรื่อง ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืช ระบุปัญหา น้ำมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชหรือไม่ นิยามเชิงปฏิบัติการ คือการเจริญเติบโตของพืช ซึ่งสามารถวัดได้จากความสูง และจำนวนใบของพืชที่เพิ่มขึ้นเมื่อได้รับน้ำ 7. ทักษะการตีความหมายข้อมูลและการลงข้อสรุป การตีความหมายข้อมูลคือการแปลความหมายหรือบรรยายลักษณะของข้อมูลที่มีอยู่ ซึ่งอาจใช้ทักษะอื่นๆเข้ามาช่วย เช่น การสังเกต การลงข้อสรุป คือการสรุปความสัมพันธ์ของข้อมูลทั้งหมดที่ได้มาจากการสังเกต การสำรวจ หรือการทดลอง ตัวอย่างการสังเกตการบานของดอกคุณนายตื่นสาย ดอกคุณนายตื่นสายได้รับแสงแดด ดอกคุณนายตื่นสายไม่ได้รับแสงแดด การตีความหมายข้อมูล ในวันที่ท้องฟ้าแจ่มใสมีแสงแดดจ้า ดอกคุณนายตื่นสายจะบานเต็มต้น ส่วนในวันที่ท้องฟ้ามืดครึ้ม มีฝนตก หรือไม่มีแสงแดด ดอกคุณนายตื่นสายจะไม่บาน การลงข้อสรุป ดอกคุณนายตื่นสายมีการตอบสนองต่อแสง เมื่อได้รับแสงแดด ดอกคุณนายตื่นสายจะบาน จิตวิทยาศาสตร์ คือลักษณะนิสัยของบุคคลที่เกิดจากการศึกษาหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ จิตวิทยาศาสตร์ประกอบด้วยลักษณะต่างๆ เช่น ความมีเหตุมีผล ความสนใจใฝ่รู้ ความละเอียดรอบคอบ ความมุ่งมั่น ความอดทน ความมีวินัย ความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์ ช่างสงสัย อยากรู้อยากเห็น ใจกว้าง และยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การเรียนรู้วิทยาศาสตร์สามารถฝึกฝนนักเรียนให้เป็นผู้มีจิตวิทยาศาสตร์หรือมีลักษณะนิสัยของความเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้ โดยต้องมีการเรียนรู้ควบคู่ไปกับการฝึกความเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้านต่างๆ เพื่อทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้แบบนักวิทยาศาสตร์ได้ ตัวอย่างลักษณะของผู้ที่มีจิตวิทยาศาสตร์ หรือผู้ที่มีนิสัยของความเป็นนักวิทยาศาสตร์ ภาพที่ 1 มีความสนใจใฝ่รู้ ภาพที่ 2 ช่างสงสัยอยากรู้อยากเห็น ภาพที่ 3 มีความละเอียดรอบคอบ ภาพที่ 4 มีความรับผิดชอบ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 วิทยาศาสตร์น่ารู้ ในหัวข้อวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และจิตวิทยาศาสตร์แล้ว ให้นักเรียนทำกิจกรรมลองทำดูหน้า 4 นำคำที่กำหนดให้เติมลงในข้อที่เกี่ยวข้องกับการใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ กิจกรรมลองทำดูหน้า 8 จับคู่ภาพให้สัมพันธ์กับการใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ กิจกรรมลองทำดูหน้า 15 ขีดถูกในวงกลมของภาพที่เป็นลักษณะนิสัยของผู้ที่มีจิตวิทยาศาสตร์ และกากบาทในวงกลมของภาพที่ไม่เป็นลักษณะนิสัยของผู้ที่มีจิตวิทยาศาสตร์ ขอให้นักเรียนเรียนอย่างมีความสุข และทำงานส่งครูตามกำหนดที่ได้รับมอบหมายนะคะ